เห็นจักเล็กจักน้อย
อู้ เอ้ไม้ไผ่ดูด้วยครับ
เจอว่าอย่างนี้
เป็นแถวเลย
สวย
เออ
สวยงามเลยอ่ะ
ครับ สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้
ตัดเกินก็มันมันมุด
โอ้ตัดไม่นั่นหรอก
เออเจอทอดจริง
อืม โอ้
หอบ
<laughs> เออ ไม่มีงานบ่
งานพักเหนื่อย
ไม่มีงาน ไม่มีงานบ่ก็
นี่เดี๋ยวก็มีงานอยู่ใส่ใจออฟมีงานแน่นอน
ให้มาตัดไม้ไผ่ เอ๊ะ
หมดแล้วเรา
งานหมดแล้ว โอ้ยก่อบ้านดี
ไปงาน
thì tôi cũng đi ai nó có ba chẳng à
อืม
chúของเราก็ตัวเขา ตู้ ชอบปีใหม่กี่เนาะ ถามดูว่าตอน
เอ อ
ก็เออ
ตายตายตาย
มันตันใหญ่เลยโตไอ้มันใหญ่ข้ามา
<laughs> จานชู
โยโยแต่เองมัน
จาน จานชู จานชูกับเหลา ให้มาตัดไม้ไผ่ อันนี้สองสองสองวันแล้วได้กี่ต้นนี่
เห็นไหมสุดยอดเลย สองปันสองกองเนี่ย
cầm chua mưa tô
เอ๊ะ
cầm xong con mưa tô
กอหนึ่งอยู่ตรงนี้ไง
เอ๊ะ
นี่ กอหนึ่งอยู่ตรงนี้เลย
ก็ ก็ก็หนึ่งก็สองอันนี้ก็สอง้
โอ
เบลอเลย
จานชู ให้มาตัดไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่มันมันไอ้นั่นใหญ่เนาะ
มันตัดยาก มันแข็งไงข้างล่างอ่ะ
นั่นแหละ
มันตันอ่ะ
อืม
<laughs> ถ้าเป็นโปรก็ช่วยช่วย
มันเป็น ไอ้นั่นดิ
ข้าวหลามนะ
อืมข้าวหลามไร
เขาไปทำข้าวหลามไหมอ่ะ
อืม ทำกระท่อม
ทำให้เธอเตียงวานมวย โยไปกัดกัดไปซะแล้วโยเธอเตียงวานมวย
นะไอ้ทมนะบองนะ
อืม
เธอทมทมได้ไอ้คุยบานต่อเนี่ย
เตะเด็ดเอง
<laughs> ก็ให้มาตัดไม้ไผ่นี่นั่งเหงานั่งง้อยเลย
มันมาสร้างมา
<laughs> เออหัวหน้า
ทำมาได้เกิดนี้
หัวหน้ามาสั่งอย่างเดียวอ่ะ
โอ้รู้น่ารู้สร้างยังไง
<laughs> นั่นแหละ
นายใหญ่แล้ว
หัวหน้าโหยสั่งอย่างเดียว
บัดถึงก็วัว ไผ่ต้น
ให้ดึงไม้ไผ่ดึงได้สามต้นวิ่งกลับบ้าน
อืม
ได้ขอเฮ็ดไม่มีสองลำ
พูดงั้นจะสักแค่ได้ยี่
หงอยเหงาเลย
เมื่อย
เมื่อดู โป่งเอ้ย
เออ
บอกโป่งสีไหน
ตีตีตีไอ้บูทยังง่ายกว่ามาตัดไม้ไผ่เด้ อืม
จับเหล็ก
แต่ถอดถอดบูทเข้าถอดบูทออกไอ้ตีบูทตีอะไรเนี่ยง่ายมาตัดไม้ไผ่ธรรมดาวะ
ตลอด
ตัดแล้วดึงอีก
ไงกระลังเนี่ย
ตัดดึงตัดดึงอย่างนั้นแหละ
ยังไงบอก
อู้ให้อาจารย์โพสมันคืน
<laughs>
ตัดสามวัน
มาส่งมาต้องส่งหาผมนะผม
สามวันได้แค่นี้
ได้แค่นี้นั่นแหละ
ว่า คือ
เออน้อยกว่านี้อีก
อืม น้อย
สามวันเขา
อืม
พี่ไง
อืม
สาม
ทราบว่าพี่ไง
วันที่สามบอกว่านุ่ม บาดเจ็บนุ่ม
อืม
บาดเจ็บ
ก็วันที่สามได้ครึ่งวันเนาะ
ลำหอบเตี้ย การรู้อีกเจอบ่ตั้งบ่
ทำให้ตังค์เนาะทำงานไม่เสร็จ
โน่นนะ เอาปีหน้า
ปีหน้าบายบายเลย
<laughs> เออดูดูเหลาดูมือแล้ว โอ้ยจับค้อนตีบูทนี่ ไอ้มือมืออะไรมือไม่พองเนาะ มาตัดไผ่มือพองเลย
เลือดเนาะ
<laughs>
มันหมดแล้ว
กระลามขึ้นเนี่ยโอ้ เธอกายนะ
เสียเลยตัดไป
ทำงานที่ไหน
ฮะ
ตู้
มีงานทำแล้วบอก ไม่มีนี่
งานอะไร
ไม่รู้แล้ว
ถ้ามีก็จะอยู่อย่างนี้ <laughs> ภาวนา
<laughs> ป่านนี้เขาก็คงจะย้ายไปแล้วแหละเนาะ
ปรับนี้เขาบอกแล้ว
โกยนี่แหละตัดเสร็จอะ
หึ
ตัดเสร็จก็โกยตรงนี้แหละ
โกย
เลือกใจ
โกยแล้วขนอันนี้ออก
เพราะ
โกยตอนะ
ครับ
ดู
เอาไปทิ้งตรงไหนจ้อ
จะไป กู อย่าเอาอย่าเอาประพฤติอย่าประพฤติเอาไปแค่ของมา
โอ้
อย่าให้ผมจับคอคอนะ
เออ
มาเอามาคืนเลย
หา
เหมือนคู่อย่างเดียวเลย
เอามา
หาเรื่อง เสียโหยอ่ะเดินหาเรื่องเขาไปทั่วเลย
หักให้ได้ก่อนว่าคอก่อนยาว
อืม <laughs> ไปตัดไปไปตัดกอไปไปตัด
สู้รู้เนาะพวกเชียงมาเนาะ
ไปตัดไม้ไผ่ให้มันได้สักกอหนึ่งไอ้ให้มันได้สักต้นหนึ่งก่อนไป
เอ้ ยสีแดง
อนุไห
ผมเป็นอันนี้
ไปตัดไม้ไผ่ได้ต้นหนึ่งก่อนไป
อืมเอาสีคิวมันไปอยู่สีทอง
กี่จำเตียนไหมอ่ะ
เออ
ไอ้เตียนมันไหนกัดไอ้ กัดมันสนอมได้
เราก็ไอ้ตรงไหนที่มันไม่นั่นวะเราก็ตัดไอ้นั่นแหละก่อน <laughs> นั่นนะนั่นนะไอ้ต้นต้นต้นไหนที่มันไม่มีติดอ่ะ
อะไรนะ อะไร
<laughs> ไป ต้นไหนที่มันไม่ติดอ่ะตัดไอ้ต้นนั้นเลยก่อน
โอ้ละเนาะ
ไปตัดไอ้ต้องดึงเนาะต้นไหนที่มันไม่ติดเราก็ตัดต้นนั้นแหละก่อนเนี่ย
นั่นไม่มีแล้ว
แล้วจะเข้าไปตัดตรงไหนอ่ะ
นี่เด้นี่นี่ต้นไม่ติดนี่นะนะต้นน่ะนะ
เออ
ตรงโน้นน่ะ
นั่นแหละ
ลงบ้านเขา
โอ้ยเอาไว้ที่หลัง
<laughs> จะมาตัดแต่ต้นมันนั่นมันก็ต้องดึงแหละออกแรงดึงเลยเนาะ
ไป
ไม่มันดึงไม่ยากเลย
ตัด
<laughs> เออ
โอ้ย
ตกใจ
เออตัวจะไปไปนะตัวตัว
เออนั่นเออนั่นเออเออน่ะไอ้ต้นนั่นแหละไอ้ติดติดไอ้ต้นตายนั่นแหละ โอ้
แล้วทางใช้พลิกไปรับสอบดิ โอ้ อันตรายเรื่องเคยด้วยนี่
อ่านั่นทำไมปลายหายอ่ะ
โค้งเลยโค้งเลย
อันนั้นทำไมปลายหายเหรอ
โค้ง
ไข่
โค้งมันโค้ง
หยุดยิงแล้ว หยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมง
หยุดแล้ว ปีใหม่เสร็จก็ยิง
บันบัน
พอพอ ครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็ยิงต่อ
จะบันลือลือตาประทุมเรือ
หรือ
เอาก็ยิงต่ออยู่บ่
จักแล้ว
บ้านต่อเลย
<laughs>
ชุมเลยบ้านต่อเลยบ้านมาสภาพเลย
โอ้
จ้าจ้ารับเดิมนี่
อืม
เอ
เอ
อ
อปื๊ดตรึม
อ่าต้นมะขามช่วยไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอกิน หลับออกไปข้างนอกไปไปโยนตอนนั้นนี่ค้างทางผมอีกแล้ว
นี่ อ่ะเดี๋ยวโหยดึง
สายลม
<laughs> เอ้ยโย
เดี๋ยวก็ไอ้ เดี๋ยวผมเอากินให้ออกก่อน มันดึงออกยาก
ตัดแล้วตัดแล้วไม่ใช่ธรรมดาตัดแล้วต้องเลาะกิ่งเนี่ย
รับบัตรประตูจะ
โต ว่าดิ
อ่ะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ